อ่ะเดี๋ยวพาไปส่งคันนี้ครับ Triton short wheelbase ช่วงสั้นขับเคลื่อนสี่ล้อครับ ราคาพิเศษ ห้าแสน กว่า ราคานี้นะครับ เป็นล็อตสุดท้ายแล้วไม่มีแล้วนะครับ ปลายทางวันนี้ผมจะไปส่งที่ปลวกแดง ระยะทางโดยประมาณประมาณ เก้าสิบ โลถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรครับ จะพาไปเก็บบรรยากาศการส่งมอบหน่อยละกันที่ลูกค้ามาใช้บริการที่เราอ่ะมาพูดคร่าวๆของตัวรถหน่อยไหมตัวรถคร่าวๆนะครับ ออปชันมันเพียงพอขับ สี่ แบบ Easy Select ขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ สาม รูปแบบ ทู High โฟร์ High แล้วก็ โฟร์ Low นะครับ เพียงพอนะ แล้วก็ตัวนอกของตัวรถนะครับ ยังคงได้ออปชันแบบปกติแต่ย้ำนะครับ แล้วเดี๋ยวมาพูดคุยกันในรถนิดหน่อยแล้วกัน มาพูดถึงตัวรถบ้างดีกว่าครับ รถคันนี้นะ ผมมองว่าส่วนตัวเมื่อวานเนี่ยผมได้มีโอกาสไปส่งมอบรถที่สิงห์บุรีนะครับ เป็นรถของพี่วีระ คลิปนี้ผมไม่แน่ใจว่าคลิปไหนจะลงก่อนกันนะ แต่คลิปนี้เนี่ยผมได้ทดลองขับเอง แล้วก็คลิปที่แล้วเนี่ยให้พี่ที่อยู่ในทีมเดียวกันเนี่ยเป็นผู้ขับและตัวผมเองวิ่งไปรับ ก็จะเห็นภายนอกของตัวรถว่ารถเนี่ยมันพอ rolling แล้วมันวิ่งอยู่บนถนนแล้วเนี่ยมันมีความเฉิดฉายขนาดไหน แต่ส่วนตัวผมมองนะ คนที่เล่นจะรู้ว่ารถคันนี้เนี่ยมีเสน่ห์ยังไง แล้วก็สายนี้เท่านั้นถึงจะทราบว่าจุดเด่นของรถประเภทนี้คืออะไรนะครับ แต่หลักๆจากที่ผมสัมผัสณตอนนี้นะ มันมีเสน่ห์ของตัวรถคือความกระฉับกระเฉง ความคล่องแคล่วของตัวรถเขามีค่อนข้างสูง เพราะเกิดจากตัว size body รถเนี่ยเขาไม่ได้มีความยาวจนเกินไป มันมีความ balance จากตัว ฝากระโปรงของตัวรถรวมไปถึงตัวกระบะท้ายของตัวรถเนี่ยมันไม่ได้ยาวจนเกินไปเหมือนกับตัว แอล ดับเบิลยู บี ที่เป็น long wheelbase นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันเป็น short wheelbase ช่วงสั้น ความกระฉับกระเฉงมีชัดเจนอยู่แล้ว บวกกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ย มันมาทดแทนฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างของตัวรถนะต้องเรียนย้ำนะครับว่ามันมาทดแทน ทดแทนอะไรบ้างหนึ่งเลยตัวระบบ diff lock เฟืองท้ายไม่มี บางคนไม่ได้ใช้ก็มองว่าไม่ได้ซีเรียส แต่ตัวโชว์รูมเราเรามี support ให้นะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการติดตั้ง แล้วอยากออกรถกับเรานะครับ แต่มันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่สูงเช่นเดียวกัน อาจจะต้องชั่งน้ำหนักกันให้ดีว่าอยากได้ฟังก์ชันแบบไหนที่ตอบโจทย์กับการใช้งาน อีกอย่างหนึ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนคือ เกี่ยวกับตัวระบบ เอ เอส ที ซี เอ เอส ที ซี คือระบบช่วยเหลือในการขับขี่ระบบการเข้าโค้งช่วยเหลือการเข้าโค้งพวกเนี้ย เอ เอส ที ซี จะมีผลตัวช่วงยาวมีช่วงสั้นไม่มี หลายคนก็ยังชั่งน้ำหนักชั่งน้ำหนักกันอยู่ว่าเฮ้ยจะเอาช่วงยาวที่มี เอ ที ซี มี diff lock เฟืองท้ายดีไหม ก็แล้วแต่การใช้งาน อันเนี้ยมันมีล็อตพิเศษที่มันราคามันค่อนข้างดี แล้วก็ตัวระบบฟังก์ชันของ เอ ที ซี เนี่ยมันถูกทดแทนไปด้วยระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่เป็น Easy Select โฟร์ Wheel Drive ทู ที่มันทำงาน full time อยู่ตลอดเวลา ซึ่ง มันให้ เขาเรียก handling ที่ดี เพราะมันเป็นขับสี่ ต้องย้ำอย่างนี้ให้ handling ที่ดี ส่วนตัวผมชอบนะ เพราะเวลาจะเร่งแซงเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ที่รอบพันกว่า เออ ผมมองว่าโคตรมีประโยชน์เลยนะ เพราะถามว่าเครื่องยนต์มันเพียงพอ ได้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ได้เกียร์ออโต้ เนี่ย ตอนนี้ผมขับเกียร์ออโต้วิ่งสบายๆ ในเมือง อ่ะ อย่างสมมติผมจะเร่งแซงใช่ปะ ผมซัดไปเลย เครื่องมันก็เพียงพออ่ะ เครื่องมันพออยู่แล้วกับการใช้งานจริงๆ ซัดไปเลยครับ เพราะ สองพันสี่ร้อย อ่ะ แล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า เครื่องเล็กแต่ใจไม่เล็กนะครับ น่าบอกเลย ก็หลักการใช้งานก็จะมีประมาณนี้ อีกสิ่งหนึ่งที่ตัวผมเองทึ่งนะครับ และก็เคยได้ลองในรูปแบบ Super Select โฟร์ Wheel Drive ทู ที่มีการขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ สี่ รูปแบบ อ่า มี ทู High โฟร์ High โฟร์ High แอล ซี แล้วก็ โฟร์ Low แอล ซี ซึ่งการใช้งานเหล่านี้เนี่ยมันเพียงพอในตัวขับเคลื่อนสี่ล้อที่เป็นตัวสี่ประตูยกสูง แต่วันนี้เรามาพูดถึง Easy Select โฟร์ Wheel Drive ทู มันจะทำงานแบบ Full Time ก็คือตัวระบบขับเคลื่อนสี่ล้อทำงานอยู่ตลอดเวลา อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันที่ทำได้นะตอนนี้ผมวิ่งมาก็ไม่ได้ไกลมาก แต่ส่วนตัวผมมองว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยน่าจะประหยัดแน่ๆ ประหยัดในพื้นฐานของรถขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ อยู่ประมาณ สิบสาม สิบสี่ มีให้เห็น แต่มันจะมีลักษณะนิสัยของตัวผมเองที่ขับไม่เหมือนชาวบ้านเขาอาจจะเหมือนนะแต่บางท่านน้อยคนที่จะขับแบบนี้ คือการเลี้ยงรอบที่ดี อย่างตอนนี้ผมวิ่งอยู่ที่ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้ว รอบเครื่องยนต์ผมอยู่ที่ประมาณ สองพัน เลี้ยงรอบไปเลย ไม่ต้องเหยียบคันเร่งกระชาก ค่อยๆเลี้ยงรอบไล่รอบ ไม่ต้องกดคลิกปื๊ดออกไป กดคลิกปื๊ดออกไป ผมมองว่า มันจะทำให้กินน้ำมันบวกกับรถเนี่ยมันจะทำให้การควบคุมเนี่ยค่อนข้างยากนี่ผมขับให้ดูนี่อันนี้ผมถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ คือหลักๆเนี่ยการใช้งานของตัวรอบเครื่องยนต์เนี่ยผมตัวตัวผมเองผมมองว่า เป็นพื้นฐานของการใช้งานที่จะทำให้อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันเนี่ยเป็นไปได้ดีก็คือประหยัดน้ำมันนั่นเอง ตอนนี้ที่ทำได้ สิบสอง กว่านะครับ ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ โดยประมาณรอบเครื่องยนต์อยู่ที่ สองพัน ซึ่งเมื่อกี้นี้ที่ผมขับมาเฉลี่ยวิ่งมาแล้วเนี่ยประมาณ สิบสี่ นิดๆ เมื่อกี้ผม kick down ออกไปใช่ป่ะพอ kick down ไปปุ๊บเฮ้ยเอาเรื่องเหมือนกัน ก็ซดลงมาแต่ก็มันเอเวอเรสระยะยาวครับ ระยะทางที่ผมวิ่งมาได้ตอนนี้ประมาณ ยี่สิบ โลโดยประมาณ ก็คาดว่าน่าจะไม่กินมากกว่านี้ แล้วก็น่าจะไม่กินน้อยกว่านี้ เช่นเดียวกันนะครับ